โอ้รถถังนะครับ มามาดูกันอ่ะไหนไหนไหนลองโชว์ซิลองโชว์ซิโชว์ซิ
ตายซะ
ไปแล้วครับ
วงจรย้อนกลับปะเนี่ย
คนอยากไปกันเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รถถัง
รถถังรถถัง
ถอยหลังถอยหลังเนี่ย
ที่ระบบเดินหน้ากดเดินหน้าทำไมถอยหลังกดถอยหลัง
อ๋อ อย่างนี้เปล่าเนี่ยเนี่ยมันผิดด้านเปล่าเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยนี่เปล่า
ยิง
อ่ะเดินหน้า
อ้าวผิดด้านเหรอครับ
เออ
ว่ายทำไมผิดด้าน
อ๋อหัว หัวขาดเหรอมาเดี๋ยวป้าป้าใส่ให้มา
โอ้ย
ไปดูรถถังก่อน
ไม่อยากเล่น
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าซ่อมให้อ่ะอ่ะมา
เล่นกันอ่ะ
เออ
มาดูรถถังก่อน
อยากเล่นอ่ะ
ได้ฮะ
อ่านี่นี่พี่พี่รักแบ่งกีตาร์เล่น
เฮ้ยกดถอยหลัง
อ่า เดินหน้าเดินหน้าเออ
ระวังติดชิต้า
รถถังบังคับนะครับ
ไปเลย
อ่าไป
ถอยหลัง
เดิน
พ่อมึง รถถัง
เอาไปเลยไปเลยกดกดต่อแล้ว กดต่อกดต่อ โอ้โหดูดิไดโนเสาร์เต็มเลย อ่ะ
อยากได้อะไร
กล่องมาแล้ว
ไหนกล่องหุย
กล่องของรถถัง
ดูกล่องสิ ดูสิ อืม
ไหล
จ้ามาเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมให้นะ
อันนี้
อืม
เอ้ยดูดิ
มันไกลไป
ไอ้ย
เฮ้ยมีการขับรถโยสอน มัน นี่ระบบ
ไม่ไม่เดิน
ระบบอาชญากรรม เนี่ย เขาเรียกว่าระบบอาชญากรรม โอ้ย บัก เฮ้ย มาหมอ ตุ้ม เอา ถอยเร็ว แมว ที่ไม่เขาขวบ อ้าว เอา แมว ไป บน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 
นี่ไงมาแล้ว อันนี้พังแล้ว